เป็นเขียน88ก็เลยถือทั้งบนทั้งล่างครับพี่ผมแต่ว่า0 90นั่น60นั่นมันเป็นตัวกลับนะครับ FC ครับผม
ยังสบายอยู่
ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยพอสวัยพารวยครับ เมื่อนี้ก็มาแสดงความดีใจของน้องถุงเงิน เลขเพิ่นเข่านะครับเด้อ FC ครับผม แล้วก็มีเลขที่พอไหวเขียนลงมือลงไป นะครับว่าหลงเขียน ว่าที่เขียน83หันละครับมันไปเขียน88ก็เลยบ่เว้าถึงตัวนั้นจะเคลียร์นะครับเนาะ คือเลขของถุงเงินให้มาก950เม็ดเดียวครับอีทีครับผม
950
เอาจับไว้ให้แน่
อ่า
เป็นเลข950ของน้องถุงเงินนะครับว่าตัดออกไป2ตัวให้อยู่ดอกคือ95 90แล้วก็50แล้วก็มา60แต่ว่าไปเข้าตัวกลับคือ06ครับ FC ครับผม นะครับตัวที่เป็นว่า88กับ83พอไว้เขียนผิดนะครับเด้อ88มันกระดันไปถึงเนาะครับเนาะ เอามาสร้างโชคดีเถอะละครับ FC ครับผม ดันไปถึงเป็น88ได้นะครับว่าที่เขียน83นะครับ FC ครับผม ก็เลยมันเป็น88ก็เลยทิมไปเลยขั้นที่เอาใบไม้ก็เสียดายนะครับเนาะที่จริงน้องถุงเงินบอก83เอาเลขเอาขอเงินยายผูกแขนยาย83มันโม่เพิ่มเติมนี่คือ803พอไอ้เขียนผิดเป็นเขียน88ก็เลยถือทั้งบนทั้งล่างครับพี่ผมแต่ว่า0 90นั่น60นั่นมันเป็นตัวกลับนะครับ FC ครับผมอันนี้เลขน้องถุงเงินเมื่อนี้น้องถุงเงินสีมาบอกต่องวดครับ FC ครับผม เพิ่นก็สีเข้าล่างไม่เฮี้ยงให้ เบาเนาะครับเนาะ FC ครับผมเอาฟังน้องถุงเงินเพิ่นสิเว้าสู่ฟังครับ FC ครับ เอาไหม
อืม
ไม่เฮี้ยงเอิ้นถุงเงินมา
มาเร็วเงินมาเร็วเร็วออกคลิปให้ FC ดูเร็วลูก
ถุงเงินมาเข้าลูก
มาเร็วมา
มาลูกมาได้โอกาสแล้ว
มาเร็วมา
ตอนนี้
มาเร็วบอก FC เลยหาไม่หน่อยคุยกับไม่หน่อย
โอ้ไปคุยกับแม่น้อยเพิ่นว่าสิบอกแต่เมื่อวานนี่
ก็ไม่หน่อย บอกกันไม่หน่อยเพิ่นแล้ว
บอกแล้วบ่
บอกไม่หน่อยแล้วเพิ่นว่า เพิ่นอันเฮ็ดกันบ้านอยู่ข้างล่าง
โอ้
เพิ่นว่าเฮ็ดกันบ้านข้างล่าง
เพิ่นแม่เฮียงฝันติให้ยังไง
ตรงนั้นเพิ่นเว้าเองเด้บ่แม่นฝัน
ติของเงินเว้าเองติเอาเพิ่นว่าจังไดแน่
แม่น เงินเพิ่นวางไดเพิ่นว่ามีเฮียงมานั่งเฮ็ดกันบ้านอยู่ข้างล่างมามามาเพิ่นว่ามานั่งเฮ็ดกันบ้านเขาทงเงินนี่มาข้างล่างมีเฮียงก็เลยว่ามาอันอยู่เทิงมานี่ว่าซั่นมานั่งข้างเทิงบ่
โอ้ ตอนนั้นแม่เฮียงนอนในเทิงเตียงบ่นั่งเทิงเตียงติ
นอนเทิงเตียง นอนเทิงเตียงก็เลยเอิ้นมาแม่มานั่งข้างล่าง
โอ
ทุกคนสิเฮ็ดกันบ้านมีเฮียงมานั่งเฮ็ดกันบ้านกับทงเงิน
โอ้เพิ่นชวนไปเฮ็ดการบ้าน
แม่นก็เลยว่ามาแม่สินอนก็เลยว่าสิกลางเว้นเด้นี่กลางเว้น
เพิ่นนั่งอยู่ไสเดี๋ยวนี้
นั่งข้างๆแม่เฮียงนี่แหละ
นั่ง
เพิ่นบ่เว้าเพิ่นสิให้แม่เฮียงเว้า
ติโอ้ให้แม่เฮียงเป็นผู้เว้า
เพิ่นเมื่อยเพิ่นนะเพิ่นเมื่อย
อ๋อ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า มาเฮ็ดการบ้านกับถุงเงินว่าซั่นว่าเพิ่น
เออ
แม่เฮียงก็เลยว่า บ่แม่สินอนก็เลยว่าสิกลางเว้นได้เพิ่นนอนกลางเว้นนี่ล่ะ
โอ้ อืม
ก็เลยว่าบ่ผมสิเฮ็ดการบ้านเพิ่นว่าเพิ่นก็มาตีแม่เฮียงให้ลุกตี
เออ
ลุกลุกแม่ลุกบ่แม่สินอนว่าซั่น
เออ
เพิ่นก็เลยว่า ผมสิเฮ็ดการบ้านแม่ว่าซั่น ขอกระดาษในแผ่นหนึงเพิ่นก็เลยว่าสิแม่เฮียงเอากระดาษให้เพิ่นเอากระดาษเพิ่นเพิ่นก็เขียน
โอ้
อันนั้น79
ฮะ
79ตัวเดียว
เห็นแค่เก้าตัวเดียว
เพิ่นเขียน 79ตัวเดียวเด้
โอ
เพิ่นเขียน้ให้เขียนใส่กระดาษ79การบ้านเป็นหยังอัน79ถุงเงินก็เลยว่าสิ
เออ
ก็การบ้านถุงเงินน่ะมีเหี่ยงเพิ่นว่า
เออ
79เพิ่นว่า
แต่
79ตัวเดียวบ่ลูกครับเพิ่นว่า
อืม เพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอยู่ข้างล่าง
เพิ่นเขียนทางล่างเพิ่นว่าการบ้านเอาน้องอันถุงเงินให้ผมแหน่แผ่นหนึง
อืม เออ
ผมใช้การบ้านเรียนการบ้านเขียนการบ้านเพิ่นว่าจั่งซี้สิเขียนการบ้านเล่น
เออ
ก็เลยนั่งอยู่ข้างล่างนี่ล่ะนั่งข้างล่างอยู่บน
อืม
นี่ล่ะบน
หม้องเก่าเพิ่นบ่หม้องอันหน้าตู้เพิ่นบ่
หม้องเก่าเพิ่น แม่นเพิ่นนั่งหม้องตู้หั่นล่ะเพิ่นนั่งแถวๆนั้น
อืม
เพิ่นก็เลยเขียนให้79บ่ มาให้แม่เฮียงเพิ่นเอา79ตัวเดียว
อืม เขียนที่เก่าตัวเดียว
79ตัวเดียวเลยเพิ่นเขียนให้
โอ้
วันนี้เพิ่นก็ลุกเล่นแล่นเล่นนำห้องนี่ละเล่นไปเล่นมาอันกุมารก็มากุมารขาวก็มานำเพิ่น
เออ เออ
ก็ชวนไปหาแม่น้อย
อืม
ก็บ่มีก็แค่นั้นแหละ เพิ่นก็ไปคราวเดียว
อืม
บ่ได้โดนได้คราวเดียวนึง
ข้าวเดียวหนึง
เพิ่นก็เขียนให้แม่ให้การบ้านแหมเพิ่นก็กุมารขาวมาเพิ่นก็เล่นกันเพิ่นก็ไปหาแม่น้อยแหม
อ๋อมาเล่น
บ่โดนเด้อเพิ่นเล่นกลางเว้นเพิ่นก็ไปนอนเพิ่นจั่งใดบ่ฮู้เพิ่น
เขียน
เขียนนั่นเจ็ดแม่นเขียนแล้วก็ไปเลยเขียนว่ากุมารขาวก็มาเพิ่นก็ไป
เลขให้แล้วก็ไปเลย อืม เออ
เพิ่นไปเล่นบ่มีหมู่เนาะอยู่กับแม่เฮียงสองคนบ่มีหมู่
เออโอ้กุมารขาวก็เลยมานำเพิ่นไปซะบ่
แม่นกุมารขาวก็มาก็เลยไปหาแม่น้อย
มาตามเพิ่นไป
เมื่อตามแม่น้อยอยู่พุ่นก็หลายคนเนาะ
เอออยู่
พ่อเพิ่นก็เฮ็ดจึงสายตัวพ่ออัน
เออ
เล็กเพิ่นน่ะ
ติ
เฮ็ดจึงสายให้นั่งได้ ไปนั่งได้ศึกษาซุมื้อแถวอัน
อ๋อ อืม
หน้าบ้านแม่น้อยน่ะ
โอ้นางโอรสซ่า
แม่นเฮ็ดโอรสาให้พ่อน้อยก็สั่งเฮ็ดให้ก็ยังว่าไปเล่น
เออ อืม
อยู่ห้อง
พากันนั่งเล่นกับอันกุมารขาวกับถุงเงิน
กุมารขาวสีนิล
สีนินก็อยู่หั่นติ
สีนิลก็อยู่หั่น
อ๋อ
สีนิลอยู่หั่นมันมีแต่พี่หนุ่มบ่อยู่พี่นิล
อืม อืม
พี่หนุ่มไปอยู่นำย่า
แล้วตอนที่เพิ่นมาอั่นส่วนแม่เฮียงมาอั่น เฮ็ดการบ้านเพิ่นมาผู้เดียวเพิ่น
เพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นเลยเอิ้นแม่เฮียงเฮ็ดเล่นกันเขียนการบ้าน
อ๋อ
แม่เฮียงก็นอนบัดนี้
เพิ่นลงไปนั่งเขียนอยู่หน้าตู้ผ้าติ
เขียนอยู่หน้าตู้ผ้าพุ่น อยู่ข้าง
อืมเออ
แม่เฮียงก็นอนหั่นเด้
เออ
ก็เลยเอิ้น
แม่เฮียงลงไปนั่งนำเพิ่นบ่บัดนี้
แม่เฮียงไว้นั่ง
อืม
แม่เฮียงนอน
เฮียงนอน
เพิ่นก็เขียนผู้เดียวเพิ่นก็เอามาให้
เออ
เอาแม่แม่นี่การบ้านถุงเงินแล้วแล้ว
อ๋อเอิ้นเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็บ่ขึ้นมา
บ่ขึ้นนั่งข้างล่างผมนั่งข้างล่างเพิ่นว่า
อ๋อ มันสิคือกันกับอัน19บ่
คือว่าถุงเงิน ไม่รู้ครับเพิ่นน่ะไม่รู้เพิ่นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
โมโหซั่น
19ก็ลงไปนั่งเขียนอยู่ข้างล่าง
19เพิ่นนั่งอยู่นี้
ฮะ
เพิ่นนั่งอยู่นี้
19นั่งอยู่นี่
เออ นั่งอยู่นี้
อ๋อตอนเขียน19นะ
เออนั่งอยู่นี้19 นั่นนั่งอยู่นี้บัดนี้เพิ่นนั่งอยู่พุ่นบัดนี้นั่งอยู่ข้างตู้พุ่น
อืม อืม อ๋อ เพิ่น
บัดนี้เพิ่นนั่ง19กระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่นี้
อ๋อ
แล่นขึ้นแล่นลงอยู่นี่ตั้งแต่เพิ่นได้มีอันโต๊ะ
อืม อ๋อแต่เพิ่นน้อยๆ
แต่เพิ่นน้อยๆ
อืม
เพิ่นแล่นเล่นแต่มีโต๊ะมีหยังมีแต่เตียงกระโดดนำโต๊ะนำเตียงขึ้นกระโดดขึ้นกระโดดลงอยู่หั่น
อืม อืม
เขียน1919อยู่หั่นแหละ
อ๋อ
1991 1991หั่นแหละการบ้าน
เออ
บัดนี้เพิ่นว่า7 7ตัวเดียว79ตัวเดียว
79ตัวเดียว
เพิ่นว่า79ตัวเดียว
โอ้เพิ่นก็บ่ได้ว่าเก้า
บ่
79 97ตัว
บ่ว่า
โอ้
79ตัวเดียว
79ตัวเดียว แสดงว่าเลขเพิ่นบอก
79 ตัวเดียว
เพิ่นบอกมานี่เลขเพิ่นเน้นล่างนี่เนาะนี่เนาะ
บ่ฮู้แล้วจักลางหยังเพิ่นไปเนี่ย
อืมอืม แต่ของเพิ่นก็ออก
แต่เพิ่นก็ว่าได้บอกแล้วล่ะเพิ่นได้ว่าลางโหดได้เพิ่นว่า
เออ
79ตัวเดียวเพิ่นน่ะเขียนเราก็มาให้มีเหี้ยงมีเหี้ยงนอน
เออ โอ้
ก็
อืม
บอกแค่นั้นที่อันมันขาวมาก็พากันไป
โอ้
มีเหี้ยงไปก่อนนะหาแม่น้อยก่อนเพิ่นน่ะ
โอ้
แม่น้อยพามะม่วงให้เด้แม่น้อยว่าสิพามะม่วงให้กินเด้
โอ้
พากันไป
พัดอิหยังเกาะ
พามะม่วง
ฝานบักม่วง
เออ
โอ้เพิ่นสิฝานบักม่วงให้กินเพิ่นเลยฟ้าวไป
เพิ่นเอาม่วงทา อันกินมะม่วงบ่สิฝานให้กิน
อืม
เพิ่นว่ากินครับเพิ่นว่าเดี๋ยวผมไปเพิ่นอยู่กับแม่เฮียงเป็นหมู่แม่เฮียงก่อน
เออ
แม่เฮียงอยู่คนเดียว
อืม
อยู่เป็นหมู่แม่น้อยก็เลยว่าอยู่เป็นหมู่แม่ก่อน
เออ
เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดไว้ทาจะค่อยมากินแม่น้อยว่า
เออ
ครับครับครับเพิ่นว่าก็เลยเขียนกันบ้านนะ
อืม การบ้านของน้องถุงเงินครับ FC ครับผม เพิ่นเขียนให้แม่เฮียง
เขียน
ให้เบิ่งนะครับตัวเดียว ครับ79
เขียน79ตัวเดียว
อ่ะ แม่เฮียงผู้จับให้ครับ FC ครับผม
เพิ่นให้ตัวเดียวเด้อ79
79ตัวเดียวพอไว้ก็เลยเป็นลืมเขียน76อีกครับพี่ครับผม
<laughs> โอ้ยเขียนผิดอยู่เด้อ
มัน เขียนผิดอยู่เลยแต่ว่าถืออยู่เลยเด้ ว่าหันกับเพิ่นให้เพิ่นว่า383อัน
83ของยายขอเงินยายผูกแขนยาย
ขอเงินยายผูกแขนยาย83พอไว้ก็ไปเขียน88บัดนี้ก็เพิ่นบอก79ตัวเดียวพอไว้ก็ไปเขียน76ลงก่อนบัดนี้ครับพี่ครับผมแต่ว่ามันก็79 76เอาหัวขึ้นหัวลงหั่นล่ะ
79 76
แล้วมันสิแม่นบ่บัดนี้นะครับเนาะ
ถือลองเบิ่งเป็นแนวทาง
ครับผมมันเป็นแนวทางซื้อเพิ่นบอกเน้นล่างเด้อครับเด้อไอ้ที่ผมเพิ่นเขียนอยู่ข้างล่างเพิ่นว่า
เวลาเขียนแห่งล่าง
เฮาต้องเข้าใจเองเนาะ ว่าเพิ่นต้องเน้นล่างล่ะนะส่วนสิมี3ตัวบนบ่หันก็ถ้าฟังไปเรื่อยๆครับพี่ครับผม คันเพิ่นบอกตัวเดียวจังซี่ตลอดคลิปตลอดฮอดจนมือเลขออกคันห้วย มีเท่าไรโยนเท่าไรครับพี่ครับผม
ขายหนาว
ขายหน้าใส่รถ
ให้พอไว้ขายรถซื้อ
พอไว้ก็สิจำรถซื้อรถครับพี่ครับผมคันเพิ่นบอกตัวเดียวจังซี่
ขายรถขายทองแทนขายจำทองซื้อเล่นถุงเงิน
จำท่องซื้อรถแล้ว เอาสำหรับ
จำท้องจำรถ
อันนี้คือเลขน้องถุงเงินนะครับเด้อ FC ครับผมปล่อยแล้วต่องวดเนาะครับเนาะของเปิ้นว่างหันกับเขาครับพี่ครับผม950 90แต่ว่าเขาตัวกลับเพราะไว้เขียนไว้เป็นตัวกลับเนาะครับเนาะเขียน60ไว้มันเข้า06 88นั่นลงมือเขียนดอกครับ FC ครับผมมันเห็นดันไปถือเนาะ มันคนสีสุด
ว่าสิเขียนนั่น83ว่าเขียน88
เออ แต่ว่าเขียนแม่นเขียนแปลกๆคนก็บ่ซื้อดอกคนบ่มักเลขตัวนี้บอกถือบ่ได้คนก็บ่เอาเพราะว่าแม้แต่เจ้าของก็ยังบ่ซื้ออยู่ลงมือเขียนไปครับพี่ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เฮียงหลายๆที่นำความเบาของน้องถุงเงินมาบอกต่อให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะ
ถุงเงินทำไมไม่พูดกับ FC ล่ะลูก
เออ เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าทีหลังติ เอาโชคหมานร่ำรวยเป็นเศรษฐีครับผมขอขอบคุณขอบคุณมีอย่างไรครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ